คำว่าแม่คำนี้มีความหมาย มีพระคุณมากมายหลายสถาน แม่เป็นได้หลายสิ่งหลายประการ เป็นธนาคารเป็นพระพรหมเป็นโฮมใจ เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดลูกฮัก เป็นผู้ให้ที่พักที่อาศัย เป็นผู้ให้ความการุณอุ่นกายใจ เป็นผู้ให้สิ่งอันใดบ่ปล่อยมือ ยามลูกป่วยแม่ก็ให้การรักษา ลูกใหญ่มาแม่ก็ส่งให้เรียนหนังสือ ลูกต้องการตำราแม่หาซื้อ ลูกปรึกษาหารือแม่ยินดี หักใดแน่หักแท้ทอพอแม่หัก ผูกสมัครหักหมั่นบ่หวั่นไหว ห่วงใดแน่บ่ทอห่วงดังดวงใจ ที่แม่ให้กับลูกอยู่ทุกยาม ยามลูกฝืนแม่คมตมหลายเท่า ยามลูกเศร้าแม่โศกวิโยกกว่า ยามลูกหนีแม่ห่วงดังดวงตา ยามลูกมาแม่หมดความห่วงใย ยามมีเวียกหวังให้เจ้าเฝ้าหับใส่ ยามเจ็บไข้หวังให้เจ้าเฝ้าหักษา ยามถึงข้าวลวงหลับดับชีวา หวังให้เจ้าเฝ้าปิดตาเวลาตาย ลูกคนใดกระทำกรรมแก่พ่อแม่ สุดเลวแท้สัวซาสินลาสี ลูกด่าแม่ตีแม่ลูกกาลี ลูกบดีทำแม่ซ้ำน้ำตาลิน น้ำตาแม่ดินไหลเมื่อลูกไห้ น้ำตาแม่เป็นสายเมื่อลูกหมิ่น น้ำตาแม่ไหลลงหดเต็มดิน เมื่อได้ยินลูกเสเพนีละคุณ ดวง